KRK ได้ทำการย้ายช่องเปิดหน้าไปที่ช่อง KRK Studio อย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่ง แล้วเลือกทั้งหมดด้วยนะจ๊ะ คลิปแกล้ง คลิปกิน คลิปหาอะไรมีเต็มไปหมดเลย ไปติดตามด้วยเด้อ ไปดูมังกรกันไหมฉันได้เข้ามาว่าเธอสงสัยถ้าเธอได้เจอเธอคงลูบไล้มังกรอย่างเดียวนะเธอจำไว้ สิ่งที่มีชีวิตในดึกดำบรรพ์นั้นมันมีพิษตัวมันน่ากลัวกว่าที่เธอคิดไม่ได้น่ารักเลยสักนิดเอ๊ะตาโตปากใหญ่เล็บคมมีเกล็ดหางยาวมีปีกพ่นไฟน่ากลัวตาโตปากใหญ่เล็บคมมีเกล็ดหางยาวมีปีกพ่นไฟน่ากลัว อย่าเลยอย่ากลัวมังกรไม่กัดชัวน่ากลัวอยู่ที่ตัวเห็นวัวยังไม่กินเชื่อสิไม่น่ากลัวเห็นมันนึกว่าวัวไอ้ลุงนั้นเจอมาเยอะถ้ามันกัดเราก็ช่างมันเตอเป็นการหยอกล้อมันอาจจะเลอะแต่พวกงูเห่าน่ากลัวกลัวเยอะเอ เอเอพวกงูเห่าน่ากลัวกลัวเยอะเอ นุกอะนุกอะนุกอะเอ นุกอะนุกอะ
ท่านอา
ว่าไง
เตรียมมังกรฟ้าและกองทัพไปโจมตีเผ่ามังกรแดง
ได้เลยหลานอา
น้อยแน่ แกฆ่าสามีฉัน แกไม่รอดแน่ เจ้าแชมป์
เฮ้ยลุยลุย
เอาแล้วทุกคนพวกเจ้าเตรียมพร้อมกันให้ดี
เออครับ
ครับ
อ่ะอ่ะคุณแชมป์คุณแชมป์
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คือว่าอ่ามังกรมันบุกมาแล้วอะครับไอ้พวกมังกรฟ้า
มังกร มังกรฟ้าบุกมาแล้วเหรอ
แย่แล้วสิ
ใช่ครับมันบุกมาแล้ว
ครับ
เฮ้ย
ทุกคนเตรียมพร้อม
เออครับ นำขบวนเลยครับท่านอานนท์
ครับ
แชมป์ไปเอามังกรมาเร็ว
เออได้ได้เลยได้เลยครับ
ที่เหลือรีบตามข้ามา
ลุย
เฮ้ย
รับทราบ
มังกรทางไหนวะ
ประจันบาน
เฮ้ยเอ้ย มังกรอ๋อไม่ใช่ทางนี้เฮ้ยเอาละเอาละ
ไอ้มันมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สู้กันไปก่อนนะครับ นี่มังกรมังกร เออทางนี้ เจ้าเพิงนินเฮ้ย เฮ้ยจะออกไปไหนนะมานี่ เฮ้ยฮึบ ย่า ไป ย่า มาแล้วทุกคน แต่ผมบังคับมังกรไม่เป็นน่ะ
ลงเร็วๆคุณแชมป์
ลงละใครก็ได้บังคับมังกรที เดี๋ยวช่วยเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อย่า
รีบปลดไฟสักทีเถอะนะ
ผมพ่นไฟไม่เป็นไปบังคับสิ
เฮ้ยทำไมต้องไม่ใช่ทางนี้
ย่า อ้า
โอ้
ร้อนเออเออ
แล้วใครบังคับอยู่ล่ะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมังกรมันพ่นไฟเอง เพิงนินทำดีมาก
อะ
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอะไรของแกวะเนี่ย
คุณแชมป์มัน
พ้นทางโน้นสิศัตรูบุกมาหมดแล้วนั่นน่ะข้างหน้าน่ะ
มานี่ คัมอน ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย เอา
เอ้ย เฮ้ย
เพิงนินเพิงนินไป
มันยังนะ นางไม่ได้
ตามมา
มันไม่ตามอ่ะ
ตามมาแล้ว เฮ้ยย่า
เฮ้ย
เออดีมากเพิงนิน
เยี่ยมเลย
ย่าอือเย่าเออเออ เพิงนินตามมา
เฮ้ย
อ้าว ลูกหลงอีกแล้ว
เคลียร์ทางไปให้หมด จัดการทหารศัตรูออกให้หมด
โอเค อย่ามันมาเรื่อยๆเลยอืม เพิงนินตามมา หน่อยแน่ หรือว่าจะเป็นเพราะว่าเราฆ่าเจ้าแซม กาลเกตน่าจะไม่พอใจ ท่านอานนท์
ฮะ
ผมว่าเราจะต้องไปบุกรังเสือแล้วล่ะครับ
เจ้าแน่ใจอย่างนั้นเหรอ
ข้าแน่ใจแล้วขอรับ
เออ
อุ้ย
ในเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ผมไม่มีทางเลือกละ
แครอทขี่เจ้านี่ ขี่เจ้าเพิงนิน
ใครมีมังกรรีบมา
ขี่ตามมาเลย
อ่ะคุณแชมป์ครับ
โอ้ยโอ้ยอะไร
นี่คือว่าคือว่าผมอ่ะผมขอเอามังกรไปช่วยคนอื่นก่อน
อ๋องั้นตามใจแกเลย
อืม
สู้ๆนะ
สู้ๆครับ
จะไปคนเดียวก็กระไรอยู่ทางนี้มันทางอะไรเนี่ยไม่เคยมาเลย เฮ้ย จะว่าไปให้ลุงสดิช่วยดีกว่า จะได้กินข้าวด้วย พักลบแป๊บหนึ่งนะครับ อย่า เฮ้ย นี่นะเออ อย่า โหในป่ายังอยู่อ่ะ โห อย่า เฮ้ย เออ โห มีเพียบเลยเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวฉันช่วยนี่ อย่าเออ นี่เออ เออ เออ เอ้ยโอ้โห ข้าพลกำลังของเราเอ้ยหิวข้าว โอ้โหสู้กันในบ้าน อย่า เออ ช่วยด้วยแชมป์ มันจะตีกันตายแล้วเดี๋ยวผมไปช่วยอ๋อ ย่า เออเออย่า
ดับไฟเลยแล้วแชมป์
เดี๋ยวครับ
กินกินข้าวกันไหม
เออโอ้ยพอดีเลย อืม ลุงสนิทช่วยผมด้วยดิ
ให้ฉันช่วยอะไรอ่ะ
เออช่วยผมไปสู้กับเผ่ามังกรฟ้าหน่อยได้ไหมครับ
อ่า อ่าลุงสู้ไม่เป็นแต่ว่าลุงไปให้กำลังใจได้นะทำไมไม่ชวนเจ้าบอยล่ะ
เออคุณบอยใช่ เออคุณบอย คุณคุณบอย เอ้าคุณบอย
ฮะเขาอยู่ไหนอ่ะ
นั่นดิครับ คุณบอย
เมื่อกี้ยังอยู่ในนี้อยู่เลยนะแชมป์
นะครับ โอ้โอ้ย
เฮ้ย
เออสวัสดีครับ
แชมป์แชมป์มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ยอันนี้เผ่ามังกรฟ้ามันบุกไงครับเออ
โหน่ากลัวจังเลยนะ
ใช่ครับคุณคุณบอยไอ้คาถานั่นอยู่ไหนครับ
เอ้าก็ ให้ไปแล้วนี่เอาไปไปไหน
อ๋อนี่เอออยู่กับลุงสนิทนี่ลุงสนิทขอหน่อย
นะเอาไป
โอ้โหลีลาจริงเลย อ่ะนี่ครับอ่าช่วยใช้เจ้านี่เนี่ยไปสู้กับผมได้ไหมครับ
โอ้ได้เลยได้เลย
ฉันต้องไปด้วยไหมเนี่ยแชมป์
ไปด้วยดิลุง
โอ้ตายห่าแล้ว
อุ้ยมาสู้กันตรงนี้ ช่วยคนของเราก่อน ย่า โอ้สุดยอดไปเลยครับพี่บอย
รีบไปเถอะนะ
เฮ้ยคาถานั้นเจ๋งเป็นบ้าเลย
เฮ้ยย่า
โอ้ยเดินรอหน่อยดิแชมป์
โอ้ยสู้กันอีกแล้ว โอ้เดี๋ยวผมมาช่วยนะครับ เร็วลุง
เดินอยู่เว้ยเดินเดินอยู่มาโท
อืม ว่าแต่ไอ้ข้างๆนี่มันคือเมืองอะไรเหรอครับ
อ่ามันเป็นเมืองมังกรดำนะแชมป์จะไปเหรอ
เออมังกรดำ ฮะ เดี๋ยวนะโมฮาน่าอยู่ที่นี่นี่ฮะไปให้โมฮาน่าช่วยดีกว่า
แชมป์คิดดีแล้วล่ะ
เออทำไมล่ะครับ
ก็เผ่ามังกรดำไม่ถูกกับเผ่ามังกรแดงแล้วก็เผ่ามังกรฟ้าสามเผ่านี้ไม่ถูกกันมันจะได้เหรอไปขอความช่วยเหลือเขาเนี่ย
ต้องลองดูก่อนนะ
ใช่ครับ อุ้ยแต่สถานที่น่ากลัวเป็นบ้าเลยแฮะ
โอ้
โห
นี่เหรอเขาเรียกว่าเผ่ามังกรแดงเนี่ย
เอ้ยดำครับ
เออดำ
ไอ้บ้ามังกรแดงคือเผ่าเรา
เอาเหรอ
เฮ้ยมอน่า มอฮาน่า
เฮ้ยแม่นางคนนี้นี่นะ
เฮ้ยพวกนายมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพ่อฉันก็เห็นหรอก
เออเนี่ยจะมาขอความช่วยเหลือได้ไหมตอนนี้เผ่ามังกรฟ้ามาโจมตีเผ่ามังกรแดงของฉันแล้วอะ
ใช่มันมาเยอะมากเลย
เผ่ามังกรฟ้างั้นเหรอ
ใช่ เพราะว่าฉันไปฆ่าเออเรื่องมันยาวอะเดี๋ยวฉันจะเล่าสั้นๆแล้วกันนะตอนนี้ไปหาพ่อของเธอก่อนดีกว่า
งั้นเดี๋ยวฉันจะพาไปหาพ่อนะ
อ่ะฮะ แล้ว
มาเลย
เผ่าเธอนี่ไม่มีคนเลยเหรอ
ก็มีนะแต่เขาไปลาดตระเวนกันอะ
อ๋อโอเค
โอ้
เฮ้ยระวังนะ
เฮ้ย
มันเป็นมังกรสำหรับที่นี่น่ะ
อ๋อรู้
มันอาจจะดุถ้าใครเข้ามา
โอ้มังกรดำเฝ้าอาณาเขตฉันมาดีได้ยินบอโอ้ฉันจะไปคุยกับมันเร็วๆรีบเข้าไปรีบเข้าไปในถ้ำเลยเออถ้ำครับ
นี่นะ
โอ้โหโคตรน่ากลัว
โอ้โห
โอ้ใช่น่ากลัวบ้าเลยครับ ผมว่ากลับกันเถอะครับง่ายแกมาถึงที่นี่ละไม่น่ากลัวหรอกแกมีโมฮาน่าอยู่
สยอง เดี๋ยว
เออ
ถอดใจง่ายๆไม่ได้นะ
ไปเลยนำทางเลยโมฮาน่า
ตามมา
เมียแกอยู่ในที่แบบนี้เหรอวะถามจริง
โอ้ อยู่ได้ยังไงเนี่ยอู้อู้
โอ้ยหิวข้าว
อู้ร้อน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 
อืม
ไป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  เกือบโดนเผาซะแล้ว
โอ้ย นี่อะไรอ่ะสวัสดีครับอ้าว
โอ้
โอ้โอ้ไอ้บ้า
ระวัง
อะไรเนี่ย
โอ้ฝ่ามืออรหันต์ปะเนี่ยอุ้ยเออ
ดึงไปแล้วดึงไปแล้ว
เออดึงไว้หน่อยนะครับ
เขา เขาคืออะไรเนี่ย
เขาคืออะไรเนี่ย
เป็นทหารน่ะเป็นทหาร
ทำไมต่อยแรงขนาดนี้เนี่ย
ตามฉันมาแล้ว
อ๋อฮะ โอ้ยน่ากลัวฝากหน่อยนะครับพี่บอย
โอเคโอเค
เอา เอา
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคเขากลับไปแล้วใช่ไหมครับเขาโมโหหิวหรือเปล่าเนี่ยเออ
เขากลับไปแล้วครับ
เออ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เออ เออเออฮะเออเออว่าว่าไง
ถวายบังคมฝ่าบาท
เออ
พ่อคะคือ
เออ
เขาจะมาขอความช่วยเหลือจากเรานะคะ
เออ เออ
ตอนนี้เผ่ามังกรฟ้ามาโจมตีเผ่ามังกรแดงทางข้าก็เลยขอความช่วยเหลือจากเผ่ามังกรดำได้ไหมครับช่วยข้าทีเถอะ
แต่แต่ข้าไม่ถูกกับ เผ่ามังกรแดงนั่นนะ
เออไม่ถูกกับเผ่ามังกรแดงช่างมันเถอะครับตอนนี้เนี่ยเอาหมู่บ้านของผมก่อนได้ไหม
เออ เออ อะไรวะ
นะคะพ่อ
เออเออ
นะ
ก็ได้ก็ได้ข้าเห็นแก่ลูกสาวของข้า
ช่วยคนที่รัก
เออขอบคุณมากขอรับเออถ้างั้นข้าขอยืมมังกรของท่านด้วยเลยได้ไหมอ่ะ
อ่า เออเออยืมยืมไปเลยโอ้โถเอ้ย
โอ้โหแล้วทำหน้าตกใจทำไมเนี่ยขอบคุณมากครับเอาโมฮาน่าไปกับฉัน
อ่ะอ่ะ
ปะ
แล้วเธอมีดาบไหม
เออ อืม
เออฉันมีธนูน่ะใช้ได้ไหมอ่ะ
ได้ไป
อืม
เธอใช้ธนูเป็นเหรอ
เป็นนี่ไงชู่
โอ้ยโอ้ยร้อนโอ้ยฉันจะไปมาที่นี่อีก ร้อนเป็นบ้าเลยอบอ้าว อย่างกับเตาอบแน่แล้วเร็วรีบมาครับ ทุกท่าน
ไปกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอามังกรก่อน โอ้ย ฉันมาดีเจ้าบ้าเอ้ย มังกรขี่น่าจะเหมือนเพลิงนินนะ อย่า ขอทำลายข้าวของก่อนแล้วกัน เออฉันไม่มีทางเข้านะ อย่า อย่า ฮะ วู้ฮู้ ขึ้นมาเลยทุกคนคุณสนิทอ่ะ ฮะฮะฉันขึ้นไม่ได้แกไปก่อนเลยฉันจะไปรอที่บ้านโอ้ยปอดแหกอีกแล้วเอออย่า หมอนะ
ว่าไงคะ
เจ้านี่มีชื่อว่าอะไรเนี่ย
ชื่อ ไม่มีชื่อ
เออ ไม่มีชื่อเหรอ
ใช่
งั้นฉันขอเรียกเจ้านี่ว่าต้นหนแล้วกันนะ
โอเค
เพราะมันเอาไว้นำนำทาง
ชื่อเพราะมากเลย
ฮะ ฮะเฮ้ยย่า ฮะเฮ้ย
อันนี้เราจะไปไหนกันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เอาเดี๋ยวแกจะไปไหนนะ เอา
เออ
มันกลับไปแล้วช่างมันเถอะ
ไปแล้ว
ไปไปไปตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วเออเอา มันกลับมา ต้นหน
มันไปได้ไม่ไกลหรอก
ว้า ว เฮ้ยโอ้เจ๋งมากตามมาเลยเฮ้ยฮะนั่นมันศัตรูนี่ ฆ่าเลย ต้นหน
นี่แน่
เออ <laughs> จะพวกโง่
สุดยอด
เฮ้ยตายจริงป่ะน่ะ
ตายจริงครับแชมป์ ไม่หายใจแล้ว
จริงเหรอครับ
อืมตายจริงเนี่ยไม่หายใจแล้ว
น่าจะตายจริงนะ
แต่มันยังอุ่น ๆ อยู่เลยอะ
จริงเหรออุ้ยนี่ยังไม่ตายเมื่อกี้ผมเห็นเขาขยับด้วยอ่ะ
จริงเหรอ?
จริงเหรอ
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยยังไม่ตาย
ฆ่ามัน
อย่า
ยิงธนู
อย่า
นี่
เฮ้ย
เราจับไว้ให้
อย่า อย่า
นี่
เฮ้ย
นี่แน่
เฮ้ยจับไว้ ตึงเครื่องตึงเครื่องไว้เออเออ เอออย่า เฮ้ย
ตายแล้ว
เยี่ยม
ตายแล้วครับ
ไอตัวนี้ล่ะ
ตอนนี้น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ
ตอนนี้ต้องทำลายศพไหม
ไม่รู้อ่ะน่าจะตายแล้วมั้งครับ
มันยังขยับอยู่เลยอะ
อืม
ไหนอ่ะ
ขอจับ
เมื่อกี้นั่นไง
เฮ้ย
มันถือดาบแล้ว
บ้าเอ้ย
โมฮาน่าระวังตัวด้วย
ยังไม่ตาย
อย่า เฮ้ยตีไม่เข้าเออ
นี่เลย เขาใส่เกราะเขาใส่เกราะ
นี่แก แกหลอกฉันมาตายเหรอ
นี่เลย นี่เลย
ไม่ต้องช่วยโมฮาน่าเดี๋ยวฉันจัดการเอง ต้นหนอย่ามายิงทางเราสิอย่ามาพูดฝนเลย
ว้าต้องทน
โอ
อย่า
้
หุ้ยอ้ามีธนูหลบหลบเหมือนกันทำไมฮะ
หัวใจจะวาย
อย่า อย่า
อ้อม
เอ้า
โอ้ มันตายยากมาก
ไป ไปเอาดาบมันมาใช้เฉยเลยโอ้มันตายแล้ว
<chuckles> มัน ก็มันหล่นนะ
โอเค ต้นหน ต้นหน โอ้ใจเย็นๆ
เฮ้ยมันทหารนี่
เอ้ยสู้เลย ต้นหนสู้ เออแหลมเปียบ อย่า เร็วๆโมฮันด้า
ยิงอยู่
ต้นหนสู้ๆต้นหนสู้ๆ เออ ฉันฝากหน่อยนะต้นหน เออฉันมีเวลาไม่มากแล้ว เออเออเออ ฮะ เอ๊ะ นี่มัน มังกรฟ้าเหรอ เฮ้ย นี่แก
เฮ้ย แกบุกมาได้นี่นะ เอ้า ราชินีอยู่ไหนวะเนี่ย ไปก่อนแล้ว
เฮ้ย โอ้โห ราชินีอยู่ไหนงั้นเหรอแสดงว่าต้องอยู่แถวนี้เออราชินีเหรอยังไม่เจอใช่ไหมสงสัยจะอยู่ในนี้ โอ้โอ้
ราชินี
สู้กันบนฟ้าเลยเหรอ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ไม่พวกแกอย่าหนี เฮ้ยต้นหนสู้หน่อยแล้ว โอ้ ตายเถอะ หน่อยแน่มาช้าไปหน่อยหนึ่งเก้า เงียบจังเลยเออเออพี่บอย
แชมป์
ครับ
พี่สู้ไม่ไหวเนี่ย ทุกคน
เออ
ทุกคนตายกันหมดแล้วอะแชมป์
บ้า
นี่ที่ไม่ตายเพราะมีตุ๊กตานี้อยู่เนี่ย
เฮ้ย มันคือตุ๊กตาอะไรครับ
ตุ๊กตาอันไดเนี่ยมันช่วยป้องกันการตายได้พอดีเป็นของลูกค้าเนี่ย
โอ้ย เออ
นั่นมังกรดำ
เออ ต้นหนเฮ้ย คนของมันก็ตาย
ไม่มีใครรอดเลยแชมป์
ฮะ โมฮาน่า
โมน่า
โมฮาน่า
เสียใจด้วยนะ
ไม่
ขอโทษนะแชมป์ไม่สามารถที่จะช่วยโมฮาน่าไว้ได้น่ะ
โมฮาน่า จะฆ่ามัน ไปพี่บอย โมฮาน่าเดี๋ยวฉันมาฝังศพเธอนะ
มา มารีบไปกันก่อนเถอะ
เฮ้ย ฮะ ต้นหน ฉันขอยืมขี่หลังหน่อย ขึ้นมา ย่า หน่อยแน่ อย่าให้ฉันเจอนะจะพวกมังกรฟ้าที่หนีไปได้ ฉันเอาแกไปส่งนะ แต่ฉันไม่กล้าเข้าไป งั้น ฉันส่งแกแค่นี้นะ ต้นหน
ตัวเองด้วยนะต้นหน
ฉันเสียใจกับเรื่องนี้นะ เอาไปบอกท่านราชาด้วย โอ้มันคงเสียใจมากเลย โมฮาน่า
ใช่ใช่
เมียผมก็ตาย
เราจะทำยังไงดีเนี่ย
ผมจะต้อง รีบกลับไปในเมือง
เราจะไปรวบรวมทุกคน เพื่อมาสู้ต่อ
ใช่แต่ตอนเนี้ยผมกลัวเขาตกอยู่ที่นั่งลำบาก ที่ไม่มีพวกเราพี่บอย
ใช่แล้วเราต้องรีบไปช่วยเขาทันทีเดี๋ยวนี้
เฮ้ เงียบมากเลยพี่บอย
โอ้ ทำไมรู้สึกโหวงๆนะ
ฮะ ฮะ
ฮะ
เฮ้คุณอานนท์
เออเออ
เออ
จะแชมป์อย่างนั้นเหรอ
ใช่
เป็นยังไงบ้าง ภารกิจนะ
เออ ผมทำการปราบพวกมันหมดแล้วแต่ว่า ราชินีกับพรรคพวกของมันหนีไปได้อะ
ก็ งั้นเหรอเจ้าทำหน้าที่ดีแล้ว
ไม่ท่านอานนท์
ข้าขอขอบใจเจ้ามาก
ไม่
เวลา
ท่านอย่าตายนะ ท่านต้องเข้มแข็ง แล้วใครจะมาฝึกวิชาฟันดาบให้ข้าล่ะ
<laughs> เออ มันหมดเวลาแล้วเจ้าต้องเดินทางต่อ ข้ารู้ ว่าเจ้าไม่ใช่คนของที่นี่
เออไม่ท่านอานนท์
ขอให้เจ้า โชคดี
เออ ท่านอานนท์ เฮ้ยพวกมันต้องชดใช้พี่บอย
ครับนี่คือครูฝึกของแชมป์เหรอ
ใช่ เดี๋ยว
ตายแล้ว
ไม่ อ้า
สหายของแชมป์นี่นะ
เออเออแก้วตา
นายแชมป์ใช่ไหม
ใช่ เธออย่าตายนะ
ปลอดภัยดีใช่ไหม
ปลอดภัยดีแล้ว เธออย่าตายนะ
มันต้องตายอยู่แล้วนะนะ
ไม่เธออย่าตายนะ
คงไม่มีเวลาอีกแล้วนะ
เออ
ฉันรักเธอนะ
อ้า ตายกันหมดเลย ท่านฟอส
โอ้
ตายกันหมดเลยอ่ะ เจ้าเพิงนิน เพิงนิน
เพิงนินยังไม่ตาย
อ๋อเจ้าแครอทยังรอดเหรอ
แครอท
โอ้ยโอ้ย ทุกคนตายหมดเลยเหรอแชมป์ใช่ครับ ยังไงช่วยฝาก ฝังศพ คนพวกนี้ด้วยนะครับลุงสนิท อ่าได้เลยเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนมีใครตายอีกเนี่ย เฮ้ย โอ้ลาเป็นนาบกองเฮ้ย นิชาเอ้ย แกยังไม่ตายอีกเหรอฮะ นิชา
เออว่าไงแต่แชมป์
เออ เธออย่าตายนะ อย่าตายตามพี่เธอไปนะ
ฉันทนบาดแผลไม่ไหวแล้ว
เออ
ฉันมีความจริงจะบอก
ว่า
ความจริงเหรอ
ในใจฉัน ฉันรักพระราชามาก ไม่เคยได้บอกเขาเลย
ฉันบอกให้
เธอเป็นกิ๊กกับพระราชาเหรอ
ไม่ใช่สักหน่อยไอ้บ้า
อย่าตายนะ
ฉัน ลาก่อนนะเออแชมป์
ไม่ โอ้ตายอีกคนละ ฮะ ท่านราชา
ราชาเล่นดนตรีอยู่
ฮะ ท่านทรงโปรด ดนตรี
เฮ้ยเพลงนี้มันคุ้นๆนะแชมป์
เงียบก่อนครับ
อ๋อว่าไง
ทำไมท่านยังสบายใจเฉิมอยู่เลยทั้งที่ คนในเมืองนี้ก็ตายกันหมดแล้ว
เจ้าคิดว่าข้ายังสบายใจอยู่งั้นหรือ
ใช่
ท่านกำลังเล่นดนตรีอยู่นี่ไง
เห็นม้าตรงนั้นไหม
ทำไม
ทำไมเหรอ
ข้าจะขี่ไปที่เมืองของมัน
ฮะ แต่พวกมันหนีไปแล้วนะ
แต่ข้าจะต้องไปจัดการเจ้าผู้นำของมัน
ท่านจะหาเจอเหรอ
อ่ะม้าหนีไปแล้วต้องเจอสิเอ้ยม้า
ฮะ ท่าน
ไปแล้ว
ฮะ ท่านจะไปคนเดียวไม่ได้ โอ้
ไอ้สารเลวเทเม
โอ้พี่บอยเหมือนเขาจะสติหลุดไปแล้วอ่ะ
แล้วไปคนเดียวซะด้วยนะ
ให้ตายเถอะแล้วเจ้าโรนินทำไงอ่ะ ก็ เดี๋ยวผมขอวางแผนก่อนว่าจะเอายังไงแล้วก็ เฮ้ย พวกมันจะไม่ตายนี่ อย่า เออ
ชั่ว
เออโอ้จะไม่ยึดบัลลังก์เลยเหรอน่ะ อือย่า เฮ้ยเฮ้ย ย่ายังไงก็เดี๋ยวเราไป
เลย
รวมตัวกันที่พักของเราก่อนดีกว่าไหมครับลุงสนิทอ่าก็ดีเหมือนกัน